หน่วยที่ เก้า กฎหมายดิจิทัล Digital Law
หลายคนอาจมองว่าโลกออนไลน์เป็นพื้นที่ที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ แต่ในความเป็นจริง ทุกสิ่งที่เราทำบนอินเทอร์เน็ตล้วนมีผลทางกฎหมายเช่นเดียวกับการกระทำในโลกแห่งความเป็นจริง
กฎหมายดิจิทัลหมายถึง กฎหมายที่มีความเกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ใช้งานและป้องกันการกระทำความผิดในสภาพแวดล้อมออนไลน์
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิทัล อาทิเช่น พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ และพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ ล้วนถูกกำหนดขึ้นเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย และความยุติธรรมในโลกออนไลน์
พฤติกรรมที่ถือว่าผิดกฎหมายในโลกดิจิทัล เช่นการแฮ็กข้อมูล การเผยแพร่ข่าวปลอม การลอกเลียนผลงานโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือการโพสต์ข้อความที่เข้าข่ายหมิ่นประมาท ล้วนเป็นการกระทำที่มีความผิด และอาจถูกลงโทษตามกฎหมาย
การกระทำผิดในโลกออนไลน์อาจนำไปสู่บทลงโทษที่รุนแรง เช่น การจำคุก การปรับเงิน หรือทั้งจำคุกและปรับ แม้แค่การแชร์โพสต์ที่เป็นเท็จก็สามารถถือว่าเป็นความผิดได้เช่นกัน
แนวทางปฏิบัติที่ง่ายในการดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ได้แก่การขออนุญาตจากเจ้าของผลงานก่อนนำไปใช้ การระบุแหล่งที่มาหรือให้เครดิตแก่เจ้าของผลงาน และการตรวจสอบข้อมูลเชิงข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบก่อนแชร์หรือเผยแพร่ข้อมูลในช่องทางต่างๆ
ควรตระหนักว่า โลกออนไลน์ไม่ใช่พื้นที่ปลอดจากกฎหมาย การเคารพสิทธิของผู้อื่น และการใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณ ถือเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้การปฏิบัติตามข้อบังคับทางกฎหมาย จะช่วยส่งเสริมให้เราก้าวสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัล ที่มีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรมในยุคสมัยใหม่